นี่นะครับ ชิ้นนี้เลยนะ อือหือ
เห็นไหมคะว่าสุกถึงเนื้อในเลยนะคะ ไม่มีเป็นเลือดเลือดอยู่ข้างในเลย ด้วยเทคนิคที่เชฟแว่นสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ
ดูครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดปักษ์ใต้ สูตรทำขายในตลาดนัดค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่เราเคยทำขายอยู่จริงๆเลยมาเป็น สิบ ปีนะคะ เป็นสูตรที่ลูกค้ามากินแล้วก็ติดใจขายดีมากๆ ทอดไม่ทันเลยละค่ะ ใครถ้าเกิดว่าอยากจะมีอาชีพ เริ่มต้นไม่ยากมีกระทะใบเดียวก็สามารถสร้างอาชีพได้แล้วนะคะ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็อย่ากดข้ามนะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเชฟแว่นจะมีสอนเทคนิคต่างๆ ในการทำไก่ทอดว่าทำยังไงให้สุกกรอบนาน
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ วันนี้เราจะใช้เป็นไก่ทั้งสามส่วนเลยนะครับ ส่วนแรกที่เราจะใช้นะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นปีกเต็มครับ น่องสะโพก สะโพกไก่ ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของตัวแป้งนะครับ แป้งข้าวเจ้า ลูกผักชี ผงปรุงรสรสไก่ เกลือสมุทรงาขาว พริกไทยป่น น้ำปลา เม็ดยี่หร่า ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของตัวหอมเจียวนะครับ หอมแดงครับ แป้งข้าวเจ้า เกลือสมุทร สำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปดูได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลาะไก่กันเลยนะครับ สำหรับตัวปีกไก่นะครับ แนะนำว่าตรงส่วนนี้นะครับ มันจะออกหนาๆหน่อยๆนะครับ ให้เราทำการบั้งครับใช้มีดเนี่ยครับบั้งลงไปได้เลยครับ เราจะต้องบั้งให้ถึงกระดูกเลยนะครับ ที่เราต้องบั้งเนี่ยเพราะว่าจะทำให้ไก่ด้านในสุกทั่วถึงครับ เราจะบั้งประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงปีกนะครับ ให้เราใช้ปลายมีดครับ จิ้มจิ้มลงไปครับ เพราะว่าตรงส่วนข้างในเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสุกนะครับ เวลาที่เราทอด จิ้มแค่ด้านในพอนะครับ ด้านนี้อย่าไปจิ้มนะครับ เพราะถ้าเกิดเราจิ้มไปเนี่ยเดี๋ยวหนังจะเสียครับ เวลาทอดออกมาแล้วจะไม่สวยนะครับ เราก็ทำในส่วนของปีกไก่ที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณนักเรียนจะไม่จิ้มนะครับ ก็สามารถบั้งได้ครับ บั้งให้ถึงตัวเนื้อกระดูกข้างในเลยนะครับพอเราบั้งปีกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปพักไว้ก่อนครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของสะโพกนะครับ สำหรับตัวสะโพกนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะกระดูกออกนะครับ เราจะเลาะออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่ากระดูกยังติดอยู่กับตัวเนื้อไก่อยู่นะครับ แล้วเราก็จะแผ่ครับ ถ้าเกิดตรงไหนมันหนาๆนะครับ ให้เราหั่นครับ อย่างตรงนี้นะครับ มันยังหนาอยู่ครับ เราก็จะหั่นแบบไม่ขาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะแผ่อีกทีหนึ่งครับ สังเกตเห็นไหมครับ จากสะโพกไก่เมื่อกี้นะครับ ชิ้นเล็กๆครับ พอเราบั้งออกมาแล้ว แล้วเราแผ่ออกมาแล้วนะครับ ชิ้นจะดูใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับน่องสะโพกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงแกนกระดูกตรงนี้นะครับ เลาะออกมาได้เลยครับ พอเรากรีดถึงกระดูกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะค่อยๆแล่เนื้อออกมาครับ ถ้าเกิดตรงไหนมันหนาเราสามารถบั้งให้มันบางขึ้นได้นะครับ พอเราบั้งเนื้อออกมาแล้วนะครับ ทีนี้น่องไก่ของเราก็จะใหญ่ขึ้นครับ เทียบให้ดูกับตอนที่ยังไม่ได้บั้งนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็บั้งส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยครับ พอเราเตรียมไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยครับ ให้เรานำลูกผักชีนะครับ มาคั่วครับ คั่วให้ลูกผักชีเราหอมเลยนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนในการคั่วนะครับ พอลูกผักชีของเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ทีนี้เราจะนำขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาคั่วยี่หร่ากันครับ ใช้ไฟอ่อนในการคั่วเหมือนกันนะครับ พักใส่ถ้วยอย่างนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะนำลูกผักชีกับเม็ดยี่หร่าเนี่ยครับนำมาโขลกให้ละเอียดได้เลยครับใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะโขลกให้ละเอียดได้เลยครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับทำไก่สามกิโลนะครับถ้าเกิดคุณนักเรียนอยากจะทำเพิ่มเป็นสี่กิโลห้ากิโลก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะครับ พอเราโขลกละเอียดประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำขึ้นมาพักไว้ก่อนครับแล้วเรามาผสมแป้งกันเลยนะครับให้เรานำแป้งข้าวเจ้านะครับมาเทใส่อ่างผสมครับ ตามด้วยยี่หร่ากับลูกผักชีที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับผงปรุงรสรสไก่พริกไทยป่นเกลือสมุทร น้ำปลา งาขาว น้ำเปล่าครับสำหรับตัวน้ำเปล่านะครับให้เราค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนแป้งให้เข้ากันครับ พอตัวแป้งของเราผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนำตัวไก่ที่เราเตรียมไว้นำลงมาคลุกได้เลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ แต่ระหว่างคลุกนี่เราก็นวดตัวไก่กับแป้งให้เข้ากันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนปีกไก่นะครับเราจะแยกไว้ก่อนเลยครับต่อไปจะเป็นน่องสะโพกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสะโพกครับ พอเราแยกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับก็ให้นำ เอ็มแรปหรือพลาสติกห่ออาหารนะครับมาแรปปิดปากอ่างผสมไว้ครับแล้วก็จะหมักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับเป็นระยะเวลาประมาณขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเรามาเจอกันนะครับ ระหว่างที่เรากำลังหมักไก่อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมหอมแดงกันเลยครับ พอเราซอยหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานำหอมแดงนะครับไปเทใส่ถาดไว้ครับเราจะรองด้วยกระดาษเสร็จแล้วนำหอมแดงลงไปในถาดได้เลยนะครับให้เรากระจายกระจายหอมแดงออกนะครับ ซับน้ำออกครับ พอหอมแดงของเราเริ่มแห้งแล้วนะครับทีนี้เราย้ายหอมแดงมาใส่กะละมังได้เลยครับเสร็จแล้วครับให้เราใส่เกลือลงไปครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าอย่างเบามือครับตามด้วยแป้งข้าวเจ้าครับ แล้วก็คลุกแป้งกับหอมแดงให้เข้ากันเลยนะครับจะร่อนๆเอานะครับ สำหรับวิธีการนี้นะครับก็จะทำให้ตัวหอมเจียวของเรานั้นมีความกรอบยาวนานมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวิธีการเจียวนะครับเราจะใส่น้ำมันลงไปครับเราจะเจียวโดยที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับใส่หอมแดงลงไปได้เลยครับตอนนี้เรายังใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับ เราก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับแต่ว่าอย่าหยุดมือนะครับถ้าเกิดเราหยุดมือมันจะลงไปกองอยู่ด้านล่างกระทะนะครับแล้วจะทำให้ตรงส่วนนั้นไหม้ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องคนตลอดครับอย่าหยุดมือในการคนนะครับด้วยวิธีการนี้นะครับจะทำให้ตัวหอมเจียวของเรากรอบหอมอร่อยนานยิ่งขึ้นครับ พอเราเจียวหอมแดงได้ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราปิดแก๊สได้เลยนะครับพอปิดแก๊สแล้วเรารีบช้อนขึ้นมาได้เลยครับ เราก็จะได้หน้าตาหอมเจียวประมาณนี้เลยนะครับนำหอมเจียวนะครับมาเทใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษทิชชู่ไว้ครับ แล้วเราก็จะกระจายกระจายทั่วเลยนะครับเป็นการซับน้ำมันออกไปในตัวด้วยครับและเราก็จะพักหอมเจียวของเราไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราหมักไก่จนครบเวลาแล้วนะครับเราก็จะนำไก่มาทอดครับอันนี้เราจะทอดให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็นส่วนของสะโพกครับสำหรับวิธีการทอดนะครับเราจะเอาด้านหนังขึ้นก่อนนะครับไม่เอาด้านหนังจุ่มลงไปนะครับ นี่ครับใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ เราก็จะทยอยทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ใช้ไฟกลางนะครับ หลังจากที่เราทอดไก่มาประมาณ ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาพลิกกลับด้านกันครับ พอเราทอดด้านล่างได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเร่งเป็นไฟแรงครับ ที่เราต้องเร่งเป็นไฟแรงนะครับ เพราะว่าจะเป็นการไล่น้ำมันไม่ให้มันติดอยู่ข้างในตัวเนื้อไก่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตักไก่ขึ้นมาครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ เราก็จะนำไก่มาพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทอดส่วนน่องสะโพกกันครับ เราจะไม่เอาด้านหนังลงนะครับ ด้านที่เป็นเนื้อลงก่อนครับ พอเราทอดส่วนเนื้อมาแล้วนะครับ ประมาณ แปด นาทีนะครับ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านครับ พอเราทอดไก่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะนำขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันครับ เราจะนำไก่มาพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้นะครับ รับตัวปีกไก่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่เอาด้านหนังตรงนี้ลงครับ เราจะเอาด้านตรงนี้ลงนะครับ เพราะด้านนี้จะสวยครับ เวลาที่เราทอดนะครับ แค่เรานำลงไปทอดอย่างนี้ได้เลยครับ พอเราทอดไก่มา ห้า นาทีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านครับ และทีนี้เราก็ทอดไก่ให้สุกให้หมดได้เลยนะครับ พอเราทอดไก่สุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ นี่ครับหน้าตาปีกไก่ของเรานะครับ เราก็จะนำปีกไก่มาพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปทอดไก่ส่วนที่เหลือให้หมดก่อนเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดปักษ์ใต้ตลาดนัดของเราครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลย อุ้ยน่ากิน
ตอนนี้ตากล้องเนี่ยคือหิวแล้วนะคะ เพราะว่าระหว่างที่ทอดเนี่ยกลิ่นหอมแดงที่เจียวอ่ะ
อือฮึ
หอมทั่วบ้านเลยนะคะ โอ้โหอยากชิมแล้วอ่ะ แต่ว่าก่อนไปชิมนะคะ เดี๋ยวขอดูต้นทุนก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับ รวมหอมเจียวด้วยนะ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สามสิบแปด สตางค์ครับ และคราวนี้นะครับ เราจะมาคิดต้นทุนต่อชิ้นให้ แต่ว่าต้นทุนต่อชิ้นเนี่ย เราไม่ได้รวมหอมเจียวเข้าไปด้วยนะครับ ต้นทุนต่อชิ้นนะครับ สำหรับปีกไก่นะครับ ต้นทุนต่อชิ้นเนี่ย จะอยู่ที่ชิ้นละ สิบ บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ครับ ซึ่งเราไปซื้อมานะ จะอยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบ บาท
บางที่ ยี่สิบห้า บาทด้วยนะคะ
อ่าฮะส่วนของสะโพกนะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ชิ้นละ สิบสาม บาท ห้าสิบสอง สตางค์ครับซึ่งที่เราเคยไปซื้อมานะครับ ชิ้นนี้นะครับ นี่นี่นี่ชิ้นนี้นะ จะอยู่ที่ สามสิบ บาทครับ ส่วนชิ้นนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทครับ
ก็คือแล้วแต่ขนาดของชิ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของน่องสะโพกครับ ชิ้นนี้นะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบสี่ บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ครับ
แล้วเขาขายกัน ห้าสิบห้า บาท มันแล้วแต่เจ้าไง
อ่าฮะ
แต่ว่าเจ้าประจำที่เรากินอ่ะ อันเนี้ย ห้าสิบห้า บาท เล็กกว่านี้นิดนึงด้วยซ้ำนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาขายเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้ไประบุให้นะคะว่าประมาณเท่าไหร่นะ แต่ว่ากำไรเนี่ยสองเท่าแน่นอนนะคะ แต่ว่าราคานี้จะไม่รวมกับน้ำมันที่ใช้ทอดนะ หลายๆคนถามว่าทำไมไม่รวมล่ะ
ใช่ครับ
พูดกันตรงๆอย่าดราม่านะคะว่าเวลาขายของทอดตามตลาดนัดไม่มีใครใช้น้ำมันรอบเดียวอยู่แล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะทอดกี่รอบ คุณก็เอาจำนวนน้ำมันที่คุณใช้ อย่างเช่น สมมุติว่าใช้ครั้งละสามลิตร คุณทอดกี่รอบ คุณเอาจำนวนรอบหารไปเลยนะคะแล้วคุณก็ไปบวกเอาเองนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้ว <laughs> เอาตรงๆ เขาใช้กันแบบบวกกันไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อะนะ เออ
จนดำแล้วดำอีกอะ
เออใช่ ตอนที่ตากล้องขายของเนี่ย ตากล้องจะทอดแค่สองวันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเลยนะคะ
อือฮึ วันเดียวก็มี
ใน
เพราะว่าของเราอะเจียวน้ำมันเองตลอดไง เพราะฉะนั้นเราเลยมีน้ำมันใช้ไม่จำกัด
ใช่ใช่ เพราะเพราะว่าเราขายเป็นหมูทอด ซึ่งเราจะมีในส่วนที่เจียวกากหมูอะไรพวกนี้ด้วย มันก็ได้น้ำมันมาทุกวันนะคะ
อือฮึ
ดังนั้นเราก็เลยเป็นร้านที่เปลี่ยนน้ำมันตลอด ดังนั้นก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำไก่ทอดขายนะ แนะนำว่าให้ขายหมูทอดไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำพวกหมูกระจกหรือว่าแคบหมูทอดเนี่ย คุณจะได้น้ำมันมาฟรีๆ แล้วที่สำคัญนะ อันนี้ถือเป็นเคล็ดลับเลยนะ น้ำมันหมูหรือน้ำมันไก่เนี่ย เอามาใช้ทอดเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่ มันจะหอมขึ้นเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ครับ
มันจะดีกว่าใช้น้ำมันพืชนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายขายคล่องนะ ไปขายตลาดไหนก็คือคนก็รุมซื้อแน่ๆนะคะ แล้วสูตรนี้บอกเลยว่าหอมมากๆค่ะ ใครได้ทานต้องติดใจแน่นอน อย่างเช่นเรากำลังจะชิมตอนนี้ให้ดูเป็นต้นนะคะ มาชิมกันเลย
นี่นะครับ ชิ้นนี้เลยนะ อื้อฮือ นี่
นี่เห็นไหมคะว่าสุกถึงเนื้อในเลยนะคะเนี่ยไม่มีเป็นเลือดๆอยู่ข้างในเลยนะคะ ด้วยเทคนิคที่เชฟแว่นสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบั้งเนื้อไก่นะคะ หรือว่าเทคนิคในการทอดที่ให้ใช้ไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะข้างนอกมันจะสุกแต่ข้างในจะไม่สุกนะ
ดูครับ
นี่อันนี้สุกมากจริงๆนะคะ
มาหม่ำพร้อมกันเลยครับ อันนี้ให้ตากล้อง
<laughs> อุ๊ยวันนี้เชฟใจดี
นี่ของโปรดอยู่ตรงนี้ครับ แท้กระดูก อื้อหือ
นี่นี่นี่โอเค มาหม่ำพร้อมกันกับทุกคน
อืมไม่ทันแล้วครับ
<laughs> อือหือ อร่อยมากเลยอ่ะ เนี่ยต้องได้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ
ข้าวเหนียวยังแจ่ม
อืม ถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะคะ ให้ทำแป้งอ่ะแยกต่างหากไว้ แล้วก็ทอดเฉพาะตัวแป้งด้วยนะ
อื้อหือ กินคู่กับหอมเจียวนะ
เชฟแว่นบอกว่าต้องกินคู่กับหอมเจียวค่ะ โอ้ย อร่อยมาก ขอพักไปกินก่อนนะคะคุณผู้ชม
ได้ความหวานของหอมเจียวเข้าไปด้วยนะ แบบ อื้อหือ
อืม
ลงตัวพอดี
อืม ใครชอบความหวานก็อาจจะแอบใส่น้ำตาลไปได้นิดนึงนะ
ใช่ครับ
แต่ว่า ถ้ามันมีความหวานเข้ามา มันจะทำให้น้ำมันนะมันดำเร็วนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ
อือหือ
ที่เมื่อกี้บอกว่าให้เอาแป้งอ่ะไปทอดแยกต่างหากนะทอดเป็นเกล็ดๆนะคะ
อือหือ
เพราะว่าตอนที่เราขายของเนี่ยจะมีลูกค้ามาขอซื้อแป้งเยอะๆใช่แล้วก็หรือบางทีเขาก็มักจะบอกว่า
อย่างเดียวเลยอืม
ขอโกยตรงเศษแป้งเยอะๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยห้ามเอาแป้งมาคลุกที่ตัวไก่จนมันหนาๆนะไม่เอานะคะเพราะอย่างนั้นมันจะทำให้แบบมีแป้งติดที่ไก่เยอะเกินไปเนาะเอาไปพรมๆใส่น้ำมันทอดแยกต่างหากนะคะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็เช่นเดิมนะคะใครถ้าเกิดว่าอยากจะเอาเมนูนี้ไปทำขายนะแล้วอยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ตามแอบขายอาหารต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วก็รูปไปโพสต์ไว้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะเราอนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอละครับ
ส่วนใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะอย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่านคอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่างคอร์สสลัดไฮโซคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือคอร์สแซนด์วิชพารวยคอร์สน้ำยำครอบจักรวาลคอร์สที่ฮอตฮิตมากๆนะคะนักเรียนมาเรียนแล้วเอาไปทำขายบอกทุกคนเลยว่าขายดีมากๆนั่นก็คือคอร์สชาชงสิบชนิดค่ะเพราะว่าเข้มข้นไม่เหมือนใครเลยนะคะและคอร์สล่าสุดนะคะนั่นก็คือคอร์สหมูทอดตลาดนัดค่ะเป็นอาชีพที่เริ่มต้นได้ง่ายไม่ต้องลงทุนเยอะมีกระทะใบเดียวก็สร้างอาชีพได้แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเรียนคอร์สไหนทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ